สถานีประชาธิปไตย ช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ช่องข่าวที่ถูกบล็อกในประเทศไทย ขอเสนอ องค์พาได้รับการแต่งตั้งเป็นพลเอก หนึ่งองค์พระปรีชายิ่ง อีกหนึ่งองค์อดทนนะเพคะ เดี๋ยวก็ได้ออกมาแล้ว ข่าวราชสำนักจากเยอรมนีตอน อวยยศวงเล็บง้อลูกแต่สั่งสอนเมีย ใครว่า หรือผู้ใหญ่บ้านหมู่10เตะเมียอีกแล้วฮะ และประเทศไทยก็มีพลเอกเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งราย เป็นการอวยยศแบบพิเศษในลักษณะเดียวกับ พระท่านพลอากาศเอกฟูฟู พลเอกหมาที่ล่วงลับไปแล้ว ทางด้านราชินีนุ้ยติดใจวงเล็บติดหรือไม่ติดไม่แน่ใจ ได้รับคำสั่งให้กลับไปทวีวัฒนาอีกครั้ง รอบใหม่นี้ต้องรับการฝึกอบรมหลักสูตรพิเศษ3เดือน หลักสูตรในลักษณะเดียวกับพี่น้องตระกูลวัชโรไทย เป้าหมายการฝึกอบรม คาดหวังว่า ราชินีนุ้ยติดใจจะมีสมรรถนะที่ดีขึ้น หลังจากสำเร็จหลักสูตรนี้ โอ้ต้องไปฝึกอบรมใหม่เชียวหรือ ทำไมด้อยสมรรถนะขนาดนั้นฮะ คิ้วก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วอะไรกันนี่ หลังจากแพ็คคู่แรงฤทธิ์แผงฤทธิ์ออกมาแล้ว แพ็คคู่เมื่อวันที่ 26 มกรา ก่อนหน้านั้นแพ็คคู่เมื่อปลายปีคู่แบบนี้ ดูแววตาดูสีหน้าช่างมีชีวิตชีวา ส่งผลให้ จอมนางจากแดนใต้ผู้มีเพลงยุทธ ยื่นตีนให้กับสถานยุทธภพ ไม่สามารถต้านทาน จอมนางจากแดนเหนือ ผู้ที่มีเพลงยุทธกราบสถานแผ่นดิน นางหนึ่งชอบยื่นตีนให้คนกราบ อีกนางหนึ่งกราบแบบนอนกราบเลยรับประกันคุณภาพ <laughs> วันนี้ราชินีนุ้ย ไม่มีใครออกหน้ามาช่วยแล้ว เคยพึ่งพิงเคยพึ่งพากรมสมเด็จพระเทพ ถึงขั้นคุกเข่ากราบไหว้แบบนี้ก็ทำมาแล้ว แต่วันนี้กรมสมเด็จพระเทพข้อเท้าหักสองข้าง ท่ามกลางข่าวว่าแปะหวยอิ้วกระโดดใส่ แต่บางข่าวบอกว่าที่หมู่บ้านหมู่10ผู้ใหญ่บ้านเตะน้องสาวข้อเท้าหักไม่รู้เกี่ยวข้องกันหรือไม่อย่างไรฮ่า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  ทำให้ราชินีนุ้ย สุดธิดาติดใจอดีตพนักงานต้อนรับ สายการบินไทย ผู้มีหน้าที่คุกเข่าเสิร์ฟกาแฟเสิร์ฟอาหารอยู่บนเครื่องบิน รวมถึงเป็นภารโรงล้างห้องน้ำขณะที่บินอยู่ในอากาศถ้าจำเป็น หลังจากมีภาพแพ็คคู่แผงฤทธิ์ออกมาแล้วส่งผลให้ ราชินีสุทธิดาติดใจ มีข่าวลือเล่าอ้างกันว่า ถูกส่งเข้ารับการฝึกหลักสูตรพิเศษที่ทวีวัฒนา โดยมีข่าวลือบอกว่า ราชินีสุทธิดาจะถูกฝึกอบรมหลักสูตรพิเศษณวังทวีวัฒนา3 เดือน ตลอดหลักสูตรวงเล็บถึงประมาณเดือนมีนาคม ซึ่งมีเจ้าคุณพระศิรินาถเป็นผู้อำนวยการหลักสูตรพิเศษ และมีทีมงานเจ้าคุณพระถวายการอารักขาเข้ม โดยมีศูนย์ฝึกอยู่ที่วังทวีวัฒนา สถานที่ที่หลายคนที่เป็นคนดังเคยไปอาทิเช่น ดิษฐรวัชโรไทย บุรุษไปรษณีย์ประจำพระองค์ ผู้ที่มีบทบาทอย่างมากในรัชกาลที่ 9 ก่อนหน้าจะสิ้นอำนาจของตระกูลวัชโรไทยในรัชกาลปัจจุบัน นั่นคือข่าวลือเมื่อ ครั้งหนึ่งก็เคยเกิดขึ้นแบบนี้ ก่อนมีข่าวลือเรื่องของ การปลดอำนาจของตระกูลวชโรไทย ผู้ที่ครองอำนาจต่อเนื่องยาวนานในราชสำนัก มีตำแหน่งเป็นถึงราชเลขาและรองราชเลขาธิการสำนักพระราชวัง แก้วฝันวัชโรไทย และฝันแก้ววัชโรไทยเป็นบุคคลที่ต้องบอกว่า ครองอำนาจอย่างยาวนานอยู่ในราชสำนัก และบุตรชายของแก้วฝันวัชโรไทยดิษฐรวัชโรไทย ครั้งหนึ่งเคยได้ชื่อว่าเป็นบุรุษไปรษณีย์ประจำพระองค์เลย แต่แล้วใครจะเชื่อว่าคนที่สนิทแนบแน่น กับราชวงศ์อย่างตระกูลวัชโรไทย ต้องเข้าฝึก ในทวีวัฒนา ชื่อที่ทุกคนต่างหวาดกลัวว่าเข้าไปแล้วจะได้ออกมาหรือไม่ หลายคนถึงขั้นจบชีวิตเสียชีวิตที่นั่น วันนี้มีข่าวลืออีกครั้งว่า ราชินีสุทธิดาติดใจ เข้ารับการฝึกที่ทวีวัฒนา ครั้งแรกบอกว่า ถูกคำสั่งให้กักตัว ต่อมาชัดเจนว่าวันนี้ทรงได้รับการฝึก เพิ่มสมรรถนะ ส่วนผลจะเป็นอย่างไรต้องติดตามดูกันต่อไป วันนี้ขนมหวานราดกะทิทั้งหลายคงได้แต่คร่ำครวญคิดถึง ขอให้เอาใจช่วยกันนะครับ อย่าให้ซ้ำรอยประวัติศาสตร์สมัยรัชกาลที่ 6 ที่ สมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดี พระราชินีในรัชกาลที่ 6 ถูกปลดจากตำแหน่ง ต้องกลับไปจบชีวิตที่บ้านของบิดาริมคลองภาษีเจริญ วันนี้ชะตาฟ้าลิขิตชะตากรรมของ จอมนางจากแดนใต้ผู้มีเพลงยุทธยอดเยี่ยมยื่นตีนให้กาคนนี้ จะรอดชะตากรรม จากยุทธภพได้หรือไม่โปรดอย่ากระพริบตา อีกข่าวหนึ่งเป็นเรื่องราวของการอวยยศอวยตำแหน่ง ครั้งหนึ่งประเทศไทยต้องตกตะลึง เมื่อ พลอากาศเอกฟูฟู ได้รับการอวยยศ ใครจะไปเชื่อว่าหมาธรรมดาตัวน้อยๆได้รับการยกย่อง อวยยศเป็นถึงพลอากาศเอก ไปไหนมาไหนมีขบวนต้อนรับ แม้กระทั่งเสียชีวิตไปแล้วยังมีคนเชิญลูกหมา ออกไปมอบสิ่งของพระราชทานต่างๆในนามคุณฟูฟูแบบนี้ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อที่นี่ประเทศไทย และวันนี้มีข่าวเรื่องของอันนี้ไม่ใช่ข่าวลือเป็นข่าวจริงไปเรียบร้อยแล้ว วันก่อนยังเป็นข่าวลือเรื่องการอวยยศแต่แล้วเมื่อข่าวจริงออกมาข่าวลือก็คือข่าวจริง การอวยยศเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา มีข่าวโปรดเกล้าพระราชทานยศพลเอกเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา เพื่อเตรียมเข้าลาย สู่การเป็นเต็งหนึ่ง องค์รัชทายาท ในรัชกาลที่ 11 ต่อไป และอีกเหตุผลหนึ่งคือ ในหลวง วงเล็บรัชกาลที่ 10 ทรงทราบดีว่าพระองค์พาไม่ชอบเจ้าคุณพระ กลัวจะมาเป็นม้ามืดประสูติองค์รัชทายาทออกมา เนื่องด้วยเหตุวุ่นวายภายในวัง ตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าฝ่ายเจ้าคุณพระจะเป็นฝ่ายชนะในรอบนี้ผลักดันทีมงานขึ้นทั้งแผงทั้งสนมและฝ่ายใน สนมได้เป็นพลตรี พันโท นั่นเด็กในสังกัดส่วนฝ่ายในได้ครองอำนาจแบบเบ็ดเสร็จในสำนักพระราชวัง เนื่องด้วยเหตุวุ่นวายภายในวังตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ถึงแม้ฝ่ายเจ้าคุณพระจะเป็นฝ่ายชนะในรอบนี้ผลักดันทีมงานขึ้นทั้งแผงแถมปลดทีมงานราชินีทั้งหมด ให้คนของเจ้าคุณพระถวายความปลอดภัยราชินี วงเล็บอยู่ในการควบคุมดูแล การโปรดเกล้าครั้งนี้จึงเป็นการเสมือนง้อพระองค์ภาเอาใจลูก หลังจากเสียหลักต่อต้านเจ้าคุณพระไม่สำเร็จแถมที่ผ่านมายังแสดงจุดยืนชัดเจนในการสนับสนุนราชินีสุทธิดามาโดยตลอด จึงโปรดเกล้าเพิ่มพยศปลอบใจ แลกกับการไม่มายุ่งเรื่องราชินี ในหลวงทรงทราบถึงเรื่องของพระวรกายของพระองค์เป็นอย่างดี ตามที่คณะแพทย์ส่วนพระองค์มีความกังวลในหลายๆพระโรค โดยคาดการณ์ว่าไม่เกิน5 ปี จึงมีความจำเป็นต้องวางแผนสืบราชสันติวงศ์ต่อไป ภายใต้รัฐบาลคสช.ค้ำประกันในการเปลี่ยนผ่าน ราชการสืบไป นั่นเป็นแหล่งข่าวกองซึ่งส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นข่าวลือก่อนเป็นข่าวจริง ข่าวนี้เป็นข่าวจริงเมื่อมี ประกาศพระบรมราชโองการในราชกิจจานุเบกษาอย่างเป็นทางการเรื่องให้รับโอนข้าราชการฝ่ายอัยการเป็นข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร และพระราชทานยศทหาร พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรารามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับโอนข้าราชการฝ่ายอัยการเป็นข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารและพระราชทานยศทหาร จึงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลโทหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพักษ์มหาวชรราชธิดา ชื่อยาวจริงๆอัยการผู้เชี่ยวชาญสำนักงานอัยการภาค 2สำนักงานอัยการสูงสุด ทรงดำรงตำแหน่งเสนาธิการกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์อัตราพลเอก และพระราชทานพระยศเป็นพลเอกหญิง ทั้งนี้ตั้งแต่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ประกาศณวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ปีที่ 6 ในรัชกาลปัจจุบัน อันนี้ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะไม่ใช่ประกาศที่หมู่บ้านหมู่10โปรดทำความเข้าใจไว้ให้ทราบโดยทั่วกันด้วย เรื่องราวดังกล่าวเพจ Royalist สำคัญอย่าง Royal World Thailand ได้นำมาโพสต์ เนื้อหาเหมือนกับเรื่องราวที่กล่าวมาแล้ว มีประเด็นที่เพจนี้ได้ตั้งข้อสังเกตน่าสนใจว่า แน่นอนว่าราชวงศ์ไทยกับการทหารเป็นของสู้กัน โดยเฉพาะเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นจอมทัพไทย เสมือนเป็นผู้บัญชาการและศูนย์รวมจิตใจ แก่ผองกองทัพไทยทั้งปวง เป็นเวลาเนิ่นนานที่มีการพระราชทานแต่งตั้งพระยศทหาร แก่พระบรมวงศานุวงศ์บางพระองค์ได้รับพระยศทางทหารตามหลักเกณฑ์รับราชการทั่วไป ดังเช่นเป็นพระอาจารย์สอนวิชาทางทหาร สำหรับเส้นทางการทหารของสมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาทรงเริ่มรับราชการทหารเป็นครั้งแรกในปี 2543 ทรงรับพระยศ ทางทหารเรื่อยมา 10 พฤศจิกายน 43 เริ่มต้นเป็น นายทหารพิเศษประจำกรมทหารราบที่ 1 มหาเล็กรักษาพระองค์ ยศร้อยตรีหญิง 23 ตุลา 45 ร้อยโทหญิงตามด้วยตำแหน่งนายทหารพิเศษประจำ กองพันทหารม้าที่ 29 รักษาพระองค์ 10 กันยายน 2547 ร้อยเอกหญิง หลังจากนั้นก็ว่างเว้นจากปี 2547 มาโผล่อีกครั้งปี 2561 เป็นพลตรีหญิง พร้อมด้วยตำแหน่งนายทหารพิเศษประจำกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ กระโดดข้ามขั้นจากร้อยเอกพันตรีพันโทพันเอกพันเอกพิเศษ มาทีเดียวเป็นพลตรีหญิง 27 กันยา 62 เป็นพลโทหญิง 2 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นพลเอกหญิง พร้อมด้วยตำแหน่งเสนาธิการกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ทั้งนี้ทูลกระหม่อมภานอกจากเคยดำรงตำแหน่งทางด้านกฎหมายในตำแหน่งพนักงานอัยการและอัยการผู้เชี่ยวชาญชั้น 5 สำนักงานอัยการภาค 2 รักษาการในตำแหน่งอัยการจังหวัดคดีเด็กและเยาวชนจังหวัดระยอง ยังทรงเคยร่วมฝึกทหารอยู่บ้าง วงเล็บอยู่บ้างนะ อาทิเช่นร่วมฝึกทหารณโรงเรียนสงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีเป็นต้น แม้ทรงเริ่มรับราชการทหารตั้งแต่พระชันษาเพียง 22 ปี อย่างน้อยก็เป็นการเลื่อนยศทหารตามลำดับขั้นตอนทั่วไป อย่างไรก็ตามจากช่วงแรกที่ทรงเว้นห่างช่วงทางทหารเกือบ 15 ปี ได้ข้ามลำดับชั้นนายพันเข้าสู่นายพล จึงเห็นได้ว่าทรงรับพระราชทานพระยศและตำแหน่งช่วยราชการทหารอย่างรวดเร็วอย่างไม่น่าแปลกใจ จึงถูกมองว่าทรงก้าวกระโดดอยู่บ้าง แต่ไม่เท่ากับเส้นทางการทหารของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี ที่ก้าวกระโดดในระยะเวลาไม่ถึง10 ปีเท่านั้นแหม ยังแวะไปหาราชินีอยู่ได้นะ <laughs> แฟนคลับของเพจนี้ได้มาแสดงความเห็นอาทิเช่น ประโยชน์สุดท้ายนี่พีคมากนั่นแหละแวะไปที่ทวีวัฒนาไปเยี่ยมราชินี พาดพิงนะเนี่ย แหม หมายังเป็นพลอากาศเอกลูกเป็นจอมพลได้แล้ว ตอนนี้พันเอกพลเอกกระจอกมากให้ใครก็ได้ขอให้พอใจ ไอ้พวกที่เรียนมาจริงๆกว่าจะเลื่อนยศต้องตายในสนามรบก่อนกระมัง 2-3 บรรทัดสุดท้ายมีแวะนิดหน่อยโอเคนะเค คนไทยได้อะไรจากความรุ่งเรืองของศักดินา แม้เจอโปปั๊มยศเข้าไปเงียบเลยนะ องค์พา <laughs> เรื่องราวดังกล่าววาสนานานุ่วมยังได้มาโพสต์เรื่องราวนี้ โดยอวยตามระเบียบ แล้วก็อ่านตามประกาศนั้นไม่มีอะไร เรื่องราวนี้ทำให้นึกถึงพระท่านฟูฟู หมาน้อยที่เป็นพลอากาศเอกตัวเดียวก็ว่าได้ในประเทศไทย แต่วันนี้ยศทหารแจกกันให้รื่มเพลิดเพลินทีเดียว เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวสมศักดิ์เจียมธีรสกุลได้นำมาโพสต์บอกว่า ฮึฮึ จะเป็นนักกฎหมายก็เป็นจะเป็นทหารก็เป็น นี่เป็นพลเอกหญิงแล้ว พลเอกหญิงพัชรกิติยาภา ฮ่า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  ชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นกัน890ความคิดเห็น อาทิเช่น ตื้นตันยิ่งนักทรงพระปรีชาสามารถยิ่ง ดังซุปเปอร์แมนก็ไม่ปานซุปเปอร์วูแมน แม่งจะเอาทุกอย่างละตระกูลนี้ ฮ่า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 เขาเป็นเจ้าของทุกอย่างอยู่แล้ว ทรงพระปรีชาสามารถทรงหยุดรถที่สัญจรขวักไขว่ได้อย่างหนาแน่นย่านนทบุรีให้หยุดนิ่งได้บ่อยๆเพียงแค่เปิดประตูบ้านทุกอย่างก็ต้องหยุดนิ่งฮ่าฮ่าฮ่า ว่าที่รัชกาลที่11เลยนะยศขนาดนี้ถือว่าต่ำไปตำแหน่งนี้ถือว่าน้อยไปเชียวนะ สายเลือดผู้มีบารมีย่อมมีความสามารถเยอะแบบนี้ ยังเหลืออะไรที่ไม่ได้ตั้งให้เป็นอีกนะรีบตั้งซะก่อนจะมีใครพาไปเที่ยวห้องใต้ดิน <laughs> และแล้วโรมานอฟโมเดลก็มา รับเงินเดือนจากภาษีไหม หลักๆคืออันนี้อยากรู้เวลาแต่งตั้งยศต่างๆหลายคนที่เป็นญาติ 1,000% ครับจากภาษีกู ได้ข่าวว่าจะออกจากอัยการแล้วนะครับรอพระบรมราชโองการโอนย้ายไปเป็นเสนาธิการมีมาแล้วครับชัดเจน เก่งเกินคนว่าอย่างนั้นแหละฮ่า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  เขาว่ากันว่าอะไรที่ได้มาง่ายๆผู้ที่ได้มามักไม่ค่อยเห็นคุณค่า อีแบบนี้เรียกว่าได้รับเงินภาษีได้ไหมเพราะยังไงยศทหารมันต้องได้งบจากกระทรวงการคลังชัดเจนครับแน่นอน เรียนกฎหมายมาน่าจะมาร่วมแก้กฎหมายในประเทศให้ดียิ่งขึ้น อย่าเก่งแต่เดินสวนสนาม โยนปืนให้ประกอบปืนเป็นหรือเปล่าท่านนายพลผมถามลุงข้างบ้านแบบนี้ครับ ว่าแต่ชั้นเจ้าฟ้าชั้นเอกแบบนี้เป็นแม่งทุกอย่าง แทนที่จะไปดูแม่สักหน่อยเส้นเลือดในสมองแตกขนาดนี้ยังกล้าพาออกงานอีลูกจุดจุดจุด แต่งตั้งกันเองคืนเครงในกะลาฮ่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 า ว่าแล้วงานนี้ ไม่เคยเป็นนายพันจากร้อยเอกเป็นพลตรี เผลอแวบๆมาเป็นพลโท และก็เป็นพลเอกเป็นเสนาธิการ โรงเรียนเสไม่เคยเข้า เคยไปฝึกทหารเป็นครั้งเป็นคราว ว่าแต่ว่ารู้ไหมว่าประกอบปืนเขาทำยังไง การโครงสร้างทหารมีอะไรบ้างโครงสร้างของหน่วยทหารต่างๆเป็นเสนาธิการวางแผนเชียวนะ <laughs> ว่าแต่องค์พา1,800ฉายานี้ท่านได้แต่ใดมา <laughs> วันนี้ท่าทางจะต้อง ได้รับโปอวยยศมาปิดปากซะแล้วอย่าไปยุ่งกับเรื่องการแต่งตั้งราชินีนะจ๊ะนะจ๊ะ อย่าไปเชียร์จอมยุทธจากแดนใต้ จอมยุทธยื่นตีนให้กราบคนนั้นมากมายนัก ปล่อยเธอไปตามเส้นทางของเธอไหนๆมันก็ไหนๆแล้วนะจ๊ะหนู ไหนๆก็ได้ยศเป็นพลเอกไปแล้วอยู่เงียบๆส่วนเส้นทางชีวิตของ ราชินีสุทธิดาติดใจ เธอจะกลับไปอยู่ที่บ้านพุหาดใหญ่หรือตักสินซอย 9ไม่มีใครร่วงรู้ สุดท้ายคงขอให้เธอสุขภาพดีแข็งแรงนะท่านผู้หญิงสุทธิดาติดใจ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ ข่าวราชสำนักจากเยอรมนีตอนอวยยศง้อลูกแต่สั่งสอนเมีย ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามและกดกระดิ่ง เนื่องจากช่องข่าวนี้ถูกบล็อกเรียบร้อยแล้วในประเทศไทย ดังนั้นการกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและการแจ้งเตือนนะครับ การส่งต่อข้อมูลในยุคสงครามข้อมูลข่าวสารทำให้ประชาชนตาสว่างถือเป็นภารกิจประวัติศาสตร์สำหรับคนไทยที่หัวใจรักประชาธิปไตยทุกคน และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกี่ยวกาวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาท ขอบคุณมากครับ วันนี้ สองขาต้องก้าวเดินสองมือต้องชูขึ้นทายท้า ไม่สู้ก็อยู่อย่างทาส
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เธอจงกลับไปเรียกไพรพล มันคือทวงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันจนถึงเส้นชัย
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ